เคสนี้ชิ้นงานจริงจากลูกค้าส่งมาให้เราลองเชื่อมก่อนสั่งซื้อนะครับผมเป็นตัวอลูมิเนียมหนา 3 มิลนะเป็นอลูมิเนียมฉากแบบนี้ก็เชื่อม 2 ด้านจะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะครับใช้เป็นตัว Falcon ADVAN AC/DC TIG 200P นะครับฟังก์ชันที่เด็ด Clean With ผมใช้ที่ลด 5 นะ เปิดผิวชิ้นงานแล้วก็ AC Frequency 100 Hz นะครับตอนที่แต้มเนี่ยผมจะใช้กระแสแค่ 100 แอมป์นะครับผมอ่ะก็แต้มยึด 4 จุดก่อนเลยนะแบบนี้นะครับเสร็จปุ๊บตอนที่ลากเดินแนวผมจะลดเหลือ 85 แอมป์พี่เขาเน้นว่าไม่ต้องใช้เพานะ ให้มันทะลุหลังไปเลย พี่เขาต้องการความแข็งแรงแล้วเดี๋ยวพี่จะไปเจียแต่งด้านบนอีกที เพราะฉะนั้นเรื่องเกล็ดไม่ต้องเน้นแต่ว่าไม่ได้ครับผมเพื่อความสวยงามช่างของเราก็จัดเต็มนะ ได้เกล็ดแบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็แข็งแรงด้วยนะ เคสนี้จบเรียบร้อยส่งชิ้นงานส่งวิดีโอให้ดู พี่เขาจัดไปเต็มๆครับ 3 ชุดนะครับผม ถ้าเกิดพี่ๆอยากให้เราทำชิ้นงานแบบนี้ส่งมาได้เลยนะทำให้ดูก่อนสั่งซื้อได้เลยครับผมสวยๆแบบนี้นะครับ ก็ไว้ใจได้เลยของเราตัวจริงแน่นอนครับ